Suru Madika Kindia Sakale Yusi Palika Kindia Sakale Yusi Palika Abu Dhabi Managalu Agalu Liman Abu Abu Dhabi Managalu Agalu Liman Abu Tum kali kali tum kali kali tum kali kali tum tum kali kali tum kali kali tum kali kali tum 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 Suru sambalu suru madika suru sambalu suru madika Kingia sakale yusi palika.
นะครับอ่านะครับลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานนะครับกล่าวเปิดกิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟของลูกเสือเป็นลำดับต่อไปและขออนุญาตเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านยืนร่วมด้านหน้านะครับ
จากทิศเหนือจรดทิศใต้ ทิศตะวันออกจรดทิศตะวันตก ในค่ำคืนนี้มีการชุมนุมรอบกองไฟของลูกเสือสามัญยุวกาชาดโรงเรียนเทศบาลสองวัดชัยมงคล ขอพระบารมีพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดดลประดานประทานพรให้การชุมนุมรอบกองไฟในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ดุจเปลวเพลิงที่กำลังมอดไหม้นี้ สิ่งใดที่เป็นอุปสรรคอันตรายใด ๆ ก็ขอให้มอดไหม้ไปกับเปลวเพลิงนี้เช่นกัน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟณบัดนี้
กองตรง
ฟู ผายมือด้วย ฟูฟูโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้าสุขอุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากันคืนวันนี้มีสุขและหมดเรื่องทุกข์และความสำราญเธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟเธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟไฟมันลุกแล้วมันมีความร้อนไม่อาทรความร้อนของไฟไฟจะลุกก็จะร้อนเพียงใดสุขหรือไทยรวมวงเฮฮาเอ้าสุขหรือไทยรวมวงเฮฮาโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้าสุขอุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากันคืนวันนี้มีสุขหมดเรื่องทุกข์รับความสำราญเธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟ
เอ๊ะ ต้องรีบไปเดี๋ยวไปเผาเต็นท์